เรียนท่านนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ท่านตัวแทนจากสื่อมวลชน แล้วก็อาจจะมีนักวิชาการตลอดจนผู้สนใจที่เข้ามาร่วมเสวนาในวันนี้นะคะ ดิฉันสิตางพิไลล่าขออนุญาตกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างไม่เป็นทางการนะคะสำหรับในการ เสวนาในวันนี้ในหัวข้อบทบาทของสื่อในสถานการณ์ภัยพิบัตินะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มการเสวนาเนี่ยขอเกริ่นไปถึงการเสวนาทั้งหมดของเราสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจจะมีบางท่านที่ไม่ได้ร่วมเสวนาในครั้งที่ผ่านๆมาแล้วก็อาจจะยังไม่ทราบข้อมูลในตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมีการเสวนาในวันนี้เนี่ยเราได้จัดเสวนากันมาแล้ว2ครั้งนะคะโดยมีหัวเรื่องใหญ่ๆของการเสวนาก็คือบทเรียนจากน้ำท่วมประเทศไทยควรบริหารจัดการน้ำอย่างไร ซึ่งได้แบ่งการเสวนาเป็นทั้งหมด5ครั้ง ครั้งที่1กับครั้งที่2เนี่ยจัดไปแล้วก็คือจัดที่ห้องประชุมที่นี่โดยครั้งที่1จัดในหัวข้อเรื่องความจริงเรื่องน้ำในประเทศไทยนะคะแล้วก็ในครั้งนั้นเนี่ยได้รับเกียรติจากนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำรวมทั้งตัวแทนจาก กรมอุตุนะคะแล้วก็มีบางท่านมาจากกรมชลประทานด้วยมาให้ข้อมูลความจริงว่า น้ำในปีนี้เนี่ยมันเยอะจริงหรือเปล่าที่มาที่ไปของก้อนน้ำมวลน้ำมหาศาลที่จ่อกรุงเทพมาตลอดแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเห็นเป็นสีฟ้าๆอยู่เหนือกรุงเทพแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ แล้วก็จากตรงนั้นเนี่ยก็ ผ่านมาสู่การเสวนาครั้งที่2ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่9ที่ผ่านมาเป็นหัวข้อเรื่องโครงสร้างการบริหารและระบบจัดการน้ำก็ได้รับเกียรติจากนักวิชาการแล้วก็อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงสร้างในการบริหารแล้วก็จัดการน้ำคณะกรรมการที่มีบทบาทในการผันน้ำต่างๆรวมทั้ง น้ำออกจากเขื่อนหรือว่าน้ำที่เข้ามาเจาะกรุงเทพเพื่อจะระบายออกไปจากกรุงเทพเพื่อระบายสู่ลงทะเลนะคะก็มีการพูดคุยกันถึงประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็น Big Bag หรือว่าการที่ประชาชนต่างก็ตระหนกในเรื่องภาวะของน้ำแล้วก็ต่างคนต่างก็กั้นบ้านของตัวเองเพื่อไม่ให้น้ำเข้าบ้านนะคะ จากตรงนั้นเนี่ยเราก็ได้รับทราบข้อมูลกันมาในระดับหนึ่งจนมาถึงการเสวนาในครั้งที่3ก็คือวันนี้ซึ่งในวันนี้เนี่ยในช่วงเช้าก็จะเป็นการเสวนาในหัวข้อบทบาทของสื่อในสถานการณ์ภัยพิบัตินะคะ ก็ เวลาล่วงเลยมาประมาณ 20-30 นาทีต้องขออภัยท่านผู้มีเกียรติมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยอาจจะไม่สะดวกอาจจะรถติดกันเพราะว่าวันนี้ก็มีมหาวิทยาลัยที่บางแห่งที่เริ่มเปิดการเรียนการสอนแล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงบ่ายก็จะเป็นการเสวนาอีกหัวข้อหนึ่งคือหัวข้อเรื่องมิติใหม่ในการจัดการน้ำโดยการมีส่วนร่วมของประชาชน ถ้าหากว่าท่านที่ร่วมในช่วงเช้ามีเวลาแล้วก็มีความสนใจในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยก็อยากจะเรียนเชิญให้อยู่รับฟังในช่วงบ่ายด้วยนะคะ สำหรับในช่วงเช้านะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานคณะอนุกรรมการสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมวสท.ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุทธนามหัชริยวงศ์กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดเสวนาในครั้งนี้กราบเรียนเชิญค่ะ
ครับ ก็กราบเรียนท่าน นายก วิศวกรรมสถานประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ท่านสุวัฒน์ ชาวปีชานะครับและท่านผู้เข้าร่วม สัมมนาทุกท่านนะครับ ครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งที่3นะครับ ก็เริ่มต้นจริงๆงานนี้ นะครับจัดขึ้นมาตั้งแต่เริ่มต้นของ กรณีของสวนส้มโอนะครับที่นครปฐม นะครับ เนื่องจากน้ำท่วมก็ทำให้ส้มโอตายไปเยอะนะครับ ซึ่งตอนนั้นเกษตรกรก็หมดกำลังใจแล้วคิดว่าคงหมดแน่หมดตัวแน่ๆเลย ก็ได้ ทีมฝ่า วิกฤตน้ำท่วม10องค์กรนะครับก็มาคุยกับทางวสท.ว่า ทำยังไงดีจะช่วยเขาได้ไหมนะครับ ซึ่งก็ได้มอบหมายทางผมนะครับ แล้วก็อาจารย์พิพัฒน์อาจารย์มนตรีก็ได้ไปดูกัน เสร็จ ก็ดูแล้วสามารถกู้ได้นะครับเราก็เลยไปแนะนำว่าควรจะกู้ สวนส้มเพื่อที่จะให้รอดอยู่รอดสัก 23% 30% ก็ยังดีนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราไปดูเราก็แนะนำว่า เนื่องจากมีถนนโดยรอบนะครับ โดยรอบที่สามารถที่จะ ทำเขื่อนดินทำดินเอาถุงทรายนะครับหรือบิ๊กแบ็กเข้าไปวางได้แล้วก็ตั้งปั๊มสูบน้ำนะครับ หลังจากที่มีการเสวนากันนะครับก็ ลงสัตยาบันกันว่าเราต้องร่วมกันละใครที่รอดก็จะ มอบพันธุ์ส้มโอที่รอดเนี่ยให้กับผู้ที่ เกษตรกรที่สวนส้มโอนะ ที่ไม่สามารถจะ ที่ไม่รอดนะครับก็มาช่วยกันนะครับ ตอนนี้ทราบว่า สวนส้มโอเหล่านั้นก็รอดประมาณสัก 40% แล้วซึ่งเป็นข่าวที่น่ายินดีนะครับว่าส้มโออร่อยก็ยังอยู่กับเราอยู่นะครับนั่นคืออันนึงหลังจากนั้นก็เลยได้คุยกับทางคุณสมรักนะครับ กลุ่มเครือข่ายฝ่าน้ำท่วมว่า เอ๊ะ เราจะไปช่วยอะไรได้บ้างนะครับ ตามหาความจริงได้ไหมว่าเกิดจากอะไรแน่นะครับสาเหตุของน้ำท่วมครั้งนี้ ทำไมเราต้องรู้ความจริงเพราะการรู้ความจริงทำให้เราหาวิธีที่จะป้องกันได้ไม่ให้เกิดและถ้าเกิดเราจะทำยังไงบ้างนะครับ ก็เลยมีการจัดเสวนา5ครั้งขึ้นมานะครับ5ครั้งนี้เมื่อวันที่2ธันวานะครับก็เป็นเรื่องความจริงเรื่องน้ำในประเทศไทยวันนั้นก็ได้ความรู้ ได้ข้อเท็จจริงเยอะนะครับว่าเอ๊ะเกิดจากอะไร อันนี้แหละที่จะเรานำมานำเสนอต่อไปนะครับ แล้วก็วันที่ 9 ก็เรื่องโครงสร้างการบริหารและระบบจัดการน้ำนะครับ2 ครั้งก็ได้ข้อมูลเยอะทีเดียว แล้วก็เป็นมิติใหม่นะครับ ในการจัดเสวนาครั้งนี้ก็คือว่าเราได้มี กลุ่มนักวิชาการ ซึ่งเดิมจริงๆวสท.เราจัดเฉพาะกลุ่มนักวิชาการนะครับ แล้วก็เสนอไป ตอนนี้เรามีส่วนร่วมของประชาชนด้วย ของสื่อด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้แหละเราจะได้ข้อมูลที่ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เป็นแบบบูรณาการได้นะครับ ที่จะนำไปใช้ได้ นะครับ ก็วันนี้วันที่ 14 นะครับ ก็จะมี การเสวนาตอนเช้านะครับ ตอนเช้า แล้ว เรื่องบทบาทสื่อในสถานการณ์ภัยพิบัตินะครับ แล้วก็ช่วง ตอนบ่ายก็จะเป็นมิติใหม่ในการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้ว คือการมีส่วนร่วมประชาชนทำให้เรา จะได้มีการเตรียมการป้องกัน นะครับ ที่ดีขึ้นได้นะครับ ซึ่งช่วงบ่ายก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่ง แล้วก็วันจันทร์ที่ 19 ธันวาคมนะครับ ก็จะเป็นกฎหมายนโยบายข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับ อันนั้นก็จะได้ข้อเสนอ ที่จะนำเสนอสำหรับประเทศไทยว่าเราควรจะมีทิศทางการ จัดบริหารจัดการน้ำอย่างไรนะครับ แล้วก็วันศุกร์ที่ 23 นะครับ ก็จะมีการจัดที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับ ก็คงเป็นที่วสท.ชั้น 4 นี้ช่วงบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็น เป็นการสรุปเชิงนโยบายแก้ไข ปัญหาน้ำท่วม บทสรุปนี้ที่เราจะนำเสนอประเทศไทยว่าเราควรจะมีการบริหารจัดการอย่างไรนะครับ หลังจากนั้น ก็คงจะมีการไปร่วมนะครับ ไปร่วม สังสรรค์แล้วก็ ความร่วมมือระหว่างวสท.องค์กรฝ่าวิกฤตน้ำท่วมและสื่อมวลชนต่างๆ ที่ไทย PBS นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คงเป็น งานที่ได้จัดทำขึ้น ซึ่งคิดว่า หลังจาก นั้นเราก็จะได้ข้อเสนอนะครับ ที่จะ ใช้ในการบริหารจัดการน้ำต่อไปได้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย คุณสุวัฒน์ ชาวปรีชา กล่าวเปิดงานค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ท่านสื่อมวลชน ท่านวิทยากร ท่านผู้เข้าร่วมเสวนา สื่อสร้างความใกล้ชิดให้กับมนุษยชาติ สื่อทำให้เราสามารถแสวงหาความรู้ ได้รวดเร็วไร้พรมแดน เราอาจจะไม่เคยทราบกันมา ว่าภารกิจอันยิ่งใหญ่ ของสื่อเป็นอย่างไร วันนี้ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ และวิทยากรผู้มากด้วยประสบการณ์ จะมาเสวนากับท่านให้ความรู้กับพวกเรา ผมขอเปิดการเสวนาณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับการเสวนาในวันนี้นะคะในหัวข้อบทบาทสื่อในสถานการณ์ภัยพิบัตินะคะ ขอออกตัวก่อนสักนิดนึงนะคะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย เป็นวิศวกรนะคะอยู่ภาคทรัพยากรน้ำม.เกษตรแล้วก็ไม่ได้มีความใกล้ชิดหรือว่ารู้จักกับสื่อเป็นการส่วนตัวนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าพี่ๆสื่อมวลชนท่านใด อยากจะแสดงความเห็นอะไรเนี่ยแล้วถ้าส่วนตัวเนี่ยไม่รู้จักชื่อต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็รบกวนแนะนำตัวนิดนึงนะคะคือพี่ๆสื่ออาจจะรู้จักกันเองอะค่ะแต่ว่าดิฉันเองเนี่ยไม่รู้จักใครเลยนะคะต้องขออภัยด้วย อย่างที่ท่านนายกได้กล่าวไปว่าสื่อเนี่ยมีความใกล้ชิดกับมนุษยชาติ คือพูดได้เลยว่าหลายๆบ้านทุกวันนี้เนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหยิบรีโมททีวีก่อนเปิดดูข่าวก่อนเลยก่อนที่จะลุกจากเตียงด้วยซ้ำนะคะก็คือรู้จักสื่อมองเห็นสื่อมองเห็นคนในโทรทัศน์ก่อนที่จะมองหันไปมองหน้าคนข้างๆซะด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงกล่าวได้ว่าสื่อเนี่ยมีบทบาทกับ มนุษย์หรือว่าคนเราในสังคมปัจจุบันนี้เป็นอย่างยิ่งแล้วก็มีความใกล้ชิดกันมาก จนกระทั่ง ทางสถานีโทรทัศน์เนี่ยมีการปรับปรุงรายการข่าวให้น่าสนใจขึ้นมามากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ บางสถานีโทรทัศน์บางช่องเนี่ยถึงกับให้เป็นรายการข่าว 24 ชั่วโมง หรือถ้าไม่ 24 ชั่วโมงก็อาจจะเป็นมีแทรกเป็นรายการข่าว 180 นาทีอะไรประมาณนี้หรือ 180 วินาทีข่าวก็มีให้เขาดาวกันเล่นๆให้ระทึกนะคะก็จะเป็นรูปแบบต่างๆของการที่จะพยายามนำเสนอข่าวสารแล้วก็ข้อมูลไปยังประชาชนทุกกลุ่มทุกบ้าน และบทบาทของสื่อเนี่ยก็ชัดเจนเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะในช่วงที่เกิดสถานการณ์ภัยพิบัติ หลายๆ ครั้งที่มีการระดมความช่วยเหลือ ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งถ้าหากว่าสื่อเป็นผู้ที่ช่วยในการนำเสนอข่าวออกไปจากคนหมู่มากออกไปยังพี่น้องประชาชนให้มาช่วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกรณีของดินโคลนถล่มที่อุตรดิตถ์หรือว่าในพื้นที่ภาคเหนือ หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ แล้วก็น้ำท่วมทางภาคอีสานจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในปีนี้สื่อมีบทบาทมากในการที่จะระดมความช่วยเหลือต่างๆทุกคนเนี่ยอยากจะออกมาช่วย มีอะไรก็ออกมาเอามีเรือก็เอาเรือออกมามีเจ็ตสกีก็เอาเจ็ตสกีออกมามีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มพยายามมาออกมาช่วยซึ่งอันนี้เนี่ย กล่าวได้เลยว่าเป็นบทบาทของสื่ออย่างแท้จริงนะคะแต่อีกนัยหนึ่งเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าสื่อก็ได้สร้างความตระหนกให้กับผู้ที่รับข้อมูลข่าวสารเหมือนกันมีบางคนที่พอรับข่าวสารว่าน้ำจะท่วมก็รีบก็คือมีความตระหนกแล้วก็รีบอพยพหรือว่า ต้องรีบออกไปกักตุนข้าวของต่างๆในซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งหลายเนี่ยชั้นเนี่ยแทบจะว่างหมดเลยเพราะว่าผู้คนมีความตระหนกหลังจากที่ได้รับข้อมูลว่าน้ำจะเข้าบ้านน้ำจะท่วมยิ่งพอบอกว่าระดับน้ำจะท่วมประมาณ 1-2 เมตรเป็นตัวเลขที่กว้างมาก 1-2 เมตร 1 เมตรนี่คือประมาณครึ่งหนึ่ง2 เมตรนี่คือท่วมหัวค่ะมันเป็นตัวเลขที่มากเกินไปแล้วก็แต่ละพื้นที่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะ 1-2 เมตรกันทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับระดับต่างๆใช่ไหมคะซึ่งอันนี้เนี่ยถือเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญในการที่จะสื่อข้อมูลออกไปให้มีความชัดเจนแล้วก็ถูกต้องนะคะในวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากพี่ๆสื่อมวลชนผู้ที่มีความใกล้ชิดในการทำข่าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ภัยพิบัติที่จะมาร่วมแชร์ความคิดความเห็นกันแล้วก็ถ้าหากว่าในระหว่างที่มีการนำเสนอนะคะถ้าหากท่านที่ร่วมอยู่ในการเสวนามีความประสงค์ที่จะ มีข้อ แสดงความคิดเห็นหรือว่าข้อแนะนำเนี่ยก็สามารถยกมือขึ้นแล้วก็ร่วมแชร์ความคิดความเห็นได้ตลอดเวลานะคะ สำหรับท่านแรกที่ให้เกียรติในการมาร่วมแชร์ความคิดความเห็นแล้วก็จะเป็นผู้ที่เปิดประเด็นในวันนี้นะคะเกี่ยวกับกระบวนการสื่อสารในช่วงสถานการณ์ภัยพิบัติได้รับเกียรติจากตัวแทนจากสถานีโทรทัศน์ไทย PBS คุณสมเกียรติจันทรศรีมาขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ จริง ประเด็นเรื่องบทบาทสื่อเนี่ยเป็นผมก็เห็นด้วยว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็ ความจริงในยุคปัจจุบันเนี่ยสื่อโดยเฉพาะสื่อทีวี แล้วก็พวกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันอยู่ใกล้ชิดเรามากเลยผม คิดว่าถ้าคนที่ใช้พวกสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์เนี่ยแทบจะอยู่กับข้อมูลข่าวสารใน 24 ชั่วโมงงั้นข้อมูลที่ไหลเข้าไปหา ตัว user เนี่ยเยอะมาก เยอะจน ด้านหนึ่งเขาเองก็เป็นผู้ให้ข้อมูลด้วย งั้นการสื่อสารที่มันเป็นเครือข่ายแล้วก็เป็นโครงข่ายเนี่ยนี่คือสิ่งที่เรา เห็นปรากฏชัดมากในช่วงสถานการณ์ภัยพิบัติเรื่องน้ำในปีนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะว่ามันเป็นเงื่อนไขสำคัญที่ทำให้การทำงานก็เชื่อมให้สื่อมวลชนโดยเฉพาะสื่อกระแสหลักเนี่ยข้อมูลมันไหลเวียนครบวงจรผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่าการสื่อสารถ้าเป็นสื่อหลักเนี่ยจะเป็นการสื่อสารทางเดียวนะฮะหลาย สถานีนะฮะพยายามซึ่งจริงตอนนี้ก็รวมถึงสื่อสิ่งพิมพ์ด้วยนะครับที่เปิดพื้นที่ด้านของนิวมีเดียขึ้นมาพยายามจะเชื่อมให้เกิดเครือข่ายของการสื่อสาร เพราะว่า นักข่าวยังก็มีข้อจำกัดในแง่ของการเข้าถึงข้อมูล นะโดยเฉพาะกรณีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็จะว่าข้อเท็จจริง ของ ผมใช้คำว่าข้อเท็จจริงก่อนนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นแค่ information เนี่ย ในแต่ละพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละ ในรายละเอียดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมาจาก ตัวเครือข่ายในโซเชียลมีเดียบวกกับคนในพื้นที่ที่ให้ข้อมูลผ่านนะฮะเครือข่ายผมอย่างกรณีหลายจังหวัดก่อนที่จะเข้ามาถึง กรุงเทพเท่าที่ผมทราบเนี่ยเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นเครือข่าย ที่ส่งข้อมูลนะฮะ คนอยุธยาทำไมอยู่ได้เป็นเดือนเขาก็มีการใช้โทรศัพท์ในการโทรหาญาติพี่น้องให้นัดหมายในการส่งข้าวส่งน้ำนะเวลาเกิดเหตุมีจระเข้อยู่ในบ้านนี่เขาก็ใช้โทรศัพท์อันนี้เป็นการสื่อสารพื้นฐานที่เราพบนะฮะแล้วก็เมื่อสื่อมวลชนไปพบเขาก็มีการรายงานออกมางั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะเห็นอยู่ ผมเข้าใจว่า 80% จะเป็นการสื่อสารในเชิงให้ information แล้วก็เรื่องของข้อเท็จจริง ในบางมุมบางกรณีแต่ถามว่า ปีนี้มันมีความต่างไงบ้างผมคิดว่าจุดที่ต่างคือในแง่ของ